เออไม่ ไม่ใช่ละ
เอ้ยพี่มีพลังพิเศษเอาไว้คุยกับอากาศได้
โอ้ ไปวะ
คือเจอผีปะ
ไม่ไม่พี่พี่อย่าพูดเลย
เอ้า
มันน่ากลัวไงพี่
ไม่มีไม่มีตัวอะไรน่าเล่นเลย
ใช่เหรอ
เออโหชิบหายลืมไป
หนูว่าไอดี
คอมมานเดอร์
ไหมอะ
เอ้ยชีวิต เมื่อกี้นึกว่า พี่อยู่แหล่งไดมอนด์ไง เออพิมพ์พิมพ์เป็นในชื่อตีว่าแรงแพทเล่นได้ด้วยโอ้โหจอย
โอ้
ตอนแรกนึกว่าอยู่ไดมอนด์
พี่ พี่อยู่ Commander ไงหนูอยู่ rank เอ่อ rank Diamond นะ พี่อย่าไปก่อนหนูละหนูยังพูดอยู่เลย
เออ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 
เมื่อกี้
เออ ตัวไหนมาเล่นเดียวเถอะ ไม่มีตัวไหนน่าเล่นเลยสี่ตัวนี้
หนูว่าไอดีพี่เอ้ยไอดีรองพี่อะตัวละครยังเยอะกว่าหนูเลย
โอ้โหใช่แล้ว
พี่เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย
เสือเปิด <laughs> เล่นพร้อมไม่ได้เลย
พี่ได้เล่นไหมอะ
ฮะ
พี่ได้เล่นไหมอะ
เล่นมึงเห็นเล่นอยู่กับบ้าบุ๋มไก่บิวสามคนเด็ด ดีหลักดิ
โอ้
สีดีวะ
เขาคงช่วยแฟนเขาแบกแรงไง
เอ้ย เออเหอะลืมไปเลย เปลี่ยนธีมดีกว่าเป็นไอดีหลักดีกว่า ไอชิบะ